สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีประจำวันที่หนึ่งถึงสิบหกธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีตุล มหาเทวีมีเรื่องขอความช่วยเหลือค่ะ มีหลายคอมเมนต์ มีหลายคนพูดบอกว่าไม่ค่อยเห็นคลิปวิดีโอของมหาเทวี ด้วยระบบของ YouTube มีการเปลี่ยนแปลง อยากจะให้ ยกเลิกกดติดตาม พอยกเลิกเสร็จก็ให้กดติดตามอีกครั้ง แล้วต่อไปคลิปวิดีโอก็จะขึ้นมาเป็นปกตินะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นพลังใจ เป็นพลังบุญ เป็นสายบุญบารมีให้กับมหาเทวีด้วยนะคะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีตุลประจำเดือนธันวาคมค่ะ ช่วงนี้อาจจะต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆ โกหกในบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำในบางสิ่งบางอย่าง หลบซ่อนซ่อนเร้นปิดบังความลับ ผู้ชายขาวท้วมจะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ บุคคลนี้อาจจะเพิ่งรู้จักกันหรือรู้จักกันมานานแล้วก็เป็นไปได้ค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล คุณจะได้พบเจอกับคนที่คุณรอคอยค่ะ ระมัดระวังความผิดหวัง ล่มสลาย สิ่งที่คิดไม่เป็นดั่งใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดั่งใจ แต่อย่างว่าบางทีคนเราก็ไม่ได้ทุกอย่างเสมอไป แต่หากเราได้มากกว่าเสียมันก็ดีกว่านะคะ เหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำ ต้องจัดการ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ บางครั้งสิ่งที่หวังสิ่งที่ต้องการมันเหมือนไกลเกินไปที่จะเป็นไปได้ หรือเกณฑ์ความรัก ช่วงนี้มีเกณฑ์ความห่างเหิน เหินห่างเกิดขึ้นค่ะ การเงินมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป มีซ้ายจ่ายขวาได้เข้ามาจ่ายออกไป เป็นเงินลักษณะหมุนเวียนค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา มีองค์มหาเทพมหาเทวีคอยคุ้มครอง จะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชค การงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน เกณฑ์การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น การเดินทางไกลต่างประเทศค่อนข้างดีค่ะ ดวงเดอะสตาร์ดวงโดดเด่น การทำอะไรจะประสบความสำเร็จ แม้บางอย่างยังไม่เป็นดั่งเป้าให้อดทนรอคอย แล้วสิ่งนั้นจะประสบความสำเร็จค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกลค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ คนด้านต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จค่ะ จิตใจอารมณ์แปรปรวนฟุ้งซ่านคิดมากวิตกกังวลใจ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนที่มีเจ้าของแล้วค่ะแม้จะมีอุปสรรคแม้จะมีปัญหาเข้ามาแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้เหนื่อยแต่ก็คุ้มค่าสำหรับความเหนื่อยค่ะบ้านที่อยู่อาศัยอาจจะมีเกณฑ์การทำบ้านใหม่ต่อเติมบ้านซ่อมแซมขยับขยายที่อยู่อาศัยบ้านจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆค่ะการงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการสอบการแข่งขันการบรรจุจะประสบความสำเร็จจะได้เกี่ยวข้องกับเอกสารอาจจะเป็นเอกสารการเดินทางการติดต่อการเซ็นการเบิกการกู้เอกสารต่างๆที่ต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันหรือการขึ้นโรงขึ้นศาลก็ขอให้ระมัดระวังค่ะงานสุมรุมเร้ามีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามา เหนื่อยแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะก็อย่างที่คำที่บอกเหนื่อยแต่ก็คุ้มค่าสำหรับความเหนื่อยนั้นค่ะสรุปสำหรับชาวราศีตุลประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกณฑ์ของความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของแต่คนมีคู่ช่วงนี้ระวังเกณฑ์ความห่างเหินเหินห่างไม่มีเวลาให้แก่กันค่ะอาจจะด้วยภาระด้วยหน้าที่ก็เป็นไปได้ค่ะ การงานอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาบ้างแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้จะประสบในเรื่องของเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในเรื่องของเกณฑ์การงานการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการสอบการแข่งขันมีข่าวดีค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินแม้จะมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไปแต่จะมีการได้โชคถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับบ้านเลขที่กับที่อยู่อาศัยดูค่ะการเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆจะพบเจอกับคนที่คุณรอคอยสุขภาพก็เพียงแค่ความเหนื่อยอ่อนเท่านั้นค่ะ